พี่น้องคะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ นำเสนอเมนูกับข้าวตอนเช้าเด้อค่ะพี่น้อง พี่ชาติกำลังเตรียมอุปกรณ์นะคะพี่น้อง ค่ะ เตรียมอุปกรณ์เฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะพี่น้องเนาะยามเช้าๆเบิ่งอีพ่อเพิ่นไปได้อีหยังมาพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ไปได้ปลาข่อนมาค่ะพี่น้องมึงแหน่ ปลาข่อนกับพี่น้องเป็นปลาคอปลาดุกเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอ้ยเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ เอ้ยพุ่นแหน่แซ่บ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 ค่ะพี่น้อง แซ่บหลายอร่อยมากค่ะพี่น้องแซ่บนะคะ วันนี้เนาะนำเสนอ ต้องถามซะก่อนว่าพี่ชาไปเฮ็ดเมนูอีหยังเนาะ แต่มาติดตามเบิงเอาถือมีดไปแล้วนำเบิงนำเบิงพี่น้อง ไปเฮ็ดอีหยังเนาะ เอาตะไคร้ได้อพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไปเก็บผักอีตูมาแล้วบางยานนี่ บรรยากาศยามเช้าๆเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆมันเข้าหน้าหนาวค่ะพี่น้อง เพิ่นกะ เก็บตะไคร้มาแล้วเนาะ ที่กับนี่ปลาแล้วค่ะ เฮ็ดเมนูอีหยังมาลุ้นเบิ่งพี่น้องแต่แซ่บเนาะมื้อนี้ อ้าวอีพ่อไปหยังล่ะบัดทีนี้
มันมาใส่ปัวบ่
ผักอีตูก็เก็บมาเด้อค่ะพี่น้อง อ้าวถ้าพ่อบ่อยู่เรือนอีกแล้ว ไปหยัง โอ้หาเอาปานเพิ่นไปหาปลาขอนมาพี่น้อง จักหน่อยก็สิได้ กินข้าวแล้วก็สิเดินทางไปขายของอยู่บ้านลุงพลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มึงเนี่ยค่ะปูน บรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อค่ะพี่น้องบรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง ยามเช้าๆเนาะมาเบิ่งว่าพี่ชาติเฮ็ดกับข้าวอิหยังเนาะ ค่ะ ตะไคร้ก็ปลูกไว้เด้อค่ะ แม่เลาปลูกไว้นะคะพี่น้องได้อยู่ได้กิน ไอ้พ่อยเฮ็ดหยังพ่อย พ่อย แย่แย่หยังอีกบัดทีนี้ฮะ แย่แย่ เอ้ยมึงเนี่ย
อีไฟ
ก็สิ ช่วงนี้ก็เป็นนาเกี่ยวข้าวเด้อค่ะพี่น้องก็สิมีปลาข่อนเด้อค่ะพี่น้องปลาข่อนก็สิหลาย นำไร่นำนาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเกี่ยวข้าวก็สิพ้อปลาข่อนนะพี่น้อง ค่ะ นี่ก็สิทำกับข้าวกินซะก่อนตอนเช้าๆเนาะค่ะพี่น้องจั่ง เดินทางออกเดินทาง บักฮุ่งก็สุกแล้วตัวนี้ แน่บักฮุ่งไหม ปลาก็ล้างไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เตรียมปลาแล้วล้างสะอาดแล้วค่ะพี่น้อง มาเบิ่งบัดนี้ เมนูยามเช้าของวันนี้พี่น้อง ค่ะ ปานตะไคร้ก็เสียงดังดีนะ จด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  โอ้ย เบิ่งส่วนผสมเพิ่นเฮ็ดอีหยัง มาถามเบิ่งดู พี่ชาติ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวอีหยังคะ ฮะ
หมกปลา
หมกปลาบ่ค่ะ อ๋อ หมกปลา
หมกหม้อ
หมกหม้อ เพิ่นว่าหมกหม้อ
ใส่หม้อ มันใส่ใบตอง
<laughs> โอ้ย บัดสิเว้าหมกหม้อ บ่ได้หมกใบตอง บ่ได้ใส่ใบตอง หมกหม้อนี่พี่น้อง มาเบิ่ง เป็นวิธีทำอาหารเมนูยามเช้าหมกหม้อค่ะพี่น้อง
นะ อ่อนดีว่ะ
อ่อนดีเพิ่นว่า ตะไคร้อ่อนดี
ยายลอยก็บอกหมองไปกินเนาะ
มันก็สิอยู่นี่ล่ะ ข้างหม้อเด้อพี่น้อง ข้างหม้อไว้แล้วพี่น้อง ปลาก็เตรียมแล้วแล้ว เด็ดบักพริก ใส่อิหยังแหน่กับพี่ชาตินี่
ใส่แต่บักพริกกับตะไคร้นี่แหละ
อ๋อ บักพริกกับตะไคร้บ่ แล้วก็เครื่องปรุงเนาะ เป็น มันผักอีตู่แม่นบ่ บัดนี้ก็ตำบักพริกเด้อพี่น้องนี่ ตำบักพริก ตำบักพริกกับอันตะไคร้ให้เข้ากันนะพี่น้อง ให้มันมุนๆ เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ น้ำก็สิเดือดแล้ว ป๊อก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  หากับข้าวเฮ็ดนะพี่น้อง กินยามมื้อเช้า ว่าสิไปเก็บบักกอกแต่เช้าพี่น้องเอ้ย มันจั่งได้หลาย จั่งทันเขากับทันละไปอยู่เฮ็ดกับข้าวแล้วก่อนเนาะ เอาน้ำเดือดแล้วตอนนี้ น้ำเดือดแล้วพี่น้อง ป๊อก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 แล้ว ค่ะ ค่ะพี่น้องคะ พี่ชาติก็กำลังทำกับข้าวเด้อค่ะ เมนูเนาะ เมนู แกงเขาฮ้องหมกหม้อค่ะพี่น้องค่ะ ยามเช้าๆ เด้อค่ะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเย็นๆ สบายตาเนาะ ค่ะ เบิ่งอากาศยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็เริ่มเย็นเริ่มหนาว ให้ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยู่ทางไกลทางไกลก็ได้ ก็มาถ่าพี่ชาติตำเครื่องแล้วก่อนพี่น้อง ป๊อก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  ค่ะ ตำต้องตำให้มันมุนก่อนเด้อค่ะพี่น้องตำเครื่องให้มันมุนค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเอาปลาลงแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ปลา <coughs> พี่ชายก็เดี๋ยวเอาปลาลงแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นฮ้องหมกหม้อเพิ่นว่า น้ำกำลังเดือดบอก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 ขึ้นพี่น้อง เอ้ยพี่น้องคือพ่อตำเมียงเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเอา
บ้าน
โอ้เพิ่นให้เบิ่งตำเพิ่นตำเครื่องพี่น้อง ใส่หม้อ ใส่ลงในหม้อพี่น้อง เรียบร้อยค่ะพี่น้อง คนให้เข้ากันนะค่ะพี่น้อง มันเดือดบ่พี่ชาติบัดนี้เดือดแล้วก็เฮ็ดจั่งใด
ปรุงใส่เลย
อ๋อเอาเครื่องปรุงกับผักอีตูใส่เพิ่นว่า ถ้าให้มันเดือดก็พี่น้อง ก็หมกหม้อนะพี่น้องเนาะ กับข้าวเมนูพิสดารนะคะพี่น้อง ผู้กินบ่เป็นก็กินบ่เป็นเด้อผู้ใดอยู่ในเมือง เด็กน้อยซุมื้อนี่กินพิซซอกพิซซ่า สิกินจั่งซี้เป็นบ่เดี๋ยวนี้ ค่ะ เมนูหมกหม้อ
ได้ไหม
ค่ะ
ไฟไปยังไฟ ไฟ
ทาก่อนค่ะพี่น้องทาหมกหม้อก่อนเนาะ
ไปไฟ ไป
ค่ะ มื้อนี้ก็สิพากันออกเดินทาง ไปขายแจ่วบอง ขายปลาส้มขายกะปิคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยขาย
ไฟ
แจ่วบองขายหยังคือเก่าค่ะพี่น้องก็สิมีลำแก้บนนำพี่น้องเด้อ ค่ะมีถวายชุดอันนี้แม่ตะเคียน ค่ะก็สิเป็นชุดน้อยชุดใหญ่เด้อค่ะเด้อแก้บนแม่ตะเคียน ค่ะชุดละ1,200และ1,500ครบชุดเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาหาเจ้เปิ้ลสายฮาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0963820598 เบอร์ ID Line ก็เบอร์นี้เด้อค่ะ 0963820598ค่ะพี่น้อง ค่ะ ผู้ใดอยากปล่อยนกปล่อยปูปล่อยปลาปล่อยหยังก็สั่งได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะมีรับลำแก้บนพร้อมค่ะ เป็นจั่งใดค่ะพี่น้องเดือดแล้วนี่ เดือดป๊อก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 แล้วพี่น้อง ติดนิสัยเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวแต่เช้าๆซุมื้อซุมื้อติดนิสัยค่ะพี่น้องเนาะกินแต่เช้าฟ้าวไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา นำหัวนำสวนค่ะพี่น้อง ก็เลยติดนิสัย ก็พี่ชาติก็กำลังปรุงแล้วค่ะพี่น้อง อ๋อ เลิศรสเลิศรสบาดที่นี่ พี่น้องเอ้ยมันเนี่ยเดือด กับ
คนนะ
กินจั่งซี้ก็สิมี รู้สึกว่าก็สิมีประโยชน์อยู่เด้อค่ะพี่น้องประโยชน์หม้องใดมันเป็นปลาเนาะพี่น้องเนาะ คนแห้งหลายมันสิมุนมันสิมุน พี่น้อง กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วพี่น้องตำดังหินหินหินน่ะพี่น้องเอ้ยน้ำลายก็ไหลอีกแล้วพี่น้อง มึงแน่พูนน่ะ แต่แซ่บเนาะเอ้ย กินหยังก็เป็นแต่แซ่บเบิดแล้วพี่น้องมันหิว <laughs> ยามเช้าๆนะพี่น้องเนาะบ่จอบหยังนี่จอบกินข้าวก่อนนี่ล่ะ กินข้าวแต่เช้าจังหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะ ออกไปนำไร่นำสวนไปขายของไปตลอกตลาดมันนะพี่น้อง ค่ะ นี่พี่ชาติถิ่มลงแล้วเอาผักอีตูลงให้เด้อพี่น้องเด้อ เตรียมตัวรับประทานตอนตัวบาทที่นี่ ค่ะ กับข้าวเมนู หมกหม้อเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าบ่ได้ใส่ใบตองใส่หม้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวรอจักครู่กันนะพี่น้องเนาะ
ร่อยมาก
ยามมื้อเช้า ค่ะก็สุกแล้วเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้ค่ะก็สิกินข้าวเด้อค่ะพี่น้องบาดที่นี่ โอ้ยพิซซ่าซิมแล้วบาดที่นี่ โทรศัพท์ก็โยกไปโยกมาอยู่ขามันหักพี่น้องเอ้ยขอโทษได้หลาย แซ่บบ่ บาดแซ่บซิมได้ก็แซ่บเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า โอ้ย แซ่บเพิ่นว่า
เล่นปลายยังไง
พุ่นขนาดแซ่บนี่ใส่น้ำปลาจักหน่อยอยู่พี่น้องมื้อนี้พุ่นน่ะ
แต่ว่ากัด
แซ่บบ่ทันละคักเพิ่นว่า โอ้ยเข้าใจเว้าเนาะ ปาดบ่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยก็ยามมันแซ่บไปแม่มันนัวเนาะ มาไปตักใส่ถ้วยบัดนี้ กินข้าว พี่น้องมาเด้อบัดนี้สิพากินข้าวพี่น้อง มาตักใส่ถ้วยมาบัดทีนี้ พากินข้าวเมนูวันนี้ ค่ะพี่น้อง
โอ้ย
หมกหม้อค่ะพี่น้องนำเสนอเมนูหมกหม้อค่ะ
ว่าไป
กำลังมาพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้กินข้าวพี่น้อง ค่ะ ผัวก็แต่งผ้าขาวให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้มากินข้าวพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้องเบิ่งเนาะเนี่ย
แม่บ้าน แม่บ้าน
ก็ห้องหมกหม้อเด้อพี่น้องเด้
ไม่ร้อยเลย
อ พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เป็นป้านี่เด้อนี่เด้อหมกหม้อค่ะพี่ชาติเฮ็ดหมกหม้อสู่กินเด้อค่ะพี่น้องปลาข่อนเด้อค่ะพี่น้องไปเบิ่งหน้าเด้อค่ะพี่น้องไปพ้อปลาข่อนนี้พ่อเราไปพ้อปลาข่อนเนาะ นี่ก็นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้อง น้ำเต่าเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว ปลาก็แซ่บค่ะพี่น้องปลาข่อน มีสุขภาพมีประโยชน์ต่อสุขภาพเด้อค่ะปลาเนี่ยเฮากินเนี่ย แซ่บ แล้วดูก็แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก สดน้ำแน่นอนแซ่บแซ่บแซ่บ หอมหอมพี่น้องหอมมีกระปูน้ำ โอ้ยมีแห้งท้องมีน้องท้อง มีแห้งพี่น้องสดน้ำมันร้อนมีแห้งแซ่บ หอมเครื่องไปสดแล้วบ่อยากว่างในบัดนี้แซ่บเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ จับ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  อ้ายพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แบบ แบบแห้ง แซ่บปากที่อันจ้องเจ้เปิ้ลสายฮาเลยพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ